โบราณ พิมพ์แข้งตรง นะครับ พิมพ์แข้งตรง โดยรอบจะลึกเห็นไหมโดยรอบพิมพ์ก็ลักษณะเนี่ยนะครับ ลักษณะเดิมเนี่ย เนี่ยขอบข้างใหญ่ๆข้างนี้นะ ข้างขวาของพระ ขวามือของพระนะครับ ซ้ายมือเรา เห็นไหมรอยบาก ก็เหมือนเดิมมาเอกลักษณ์ แสดงว่างานเนี่ยเป็นศิลปะของช่างหลวงนะครับ มันไม่ใช่ช่างชาวบ้านแล้ว นะครับ เนี่ยการเข้าหูปิง นะครับครับแบบสี่สิบห้าเลย ด้านหลังนี่อย่างนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เทละนะครับ ใช้วิธีการ กดขี้ผึ้งลงไปในแม่พิมพ์แล้วเห็นรอยนิ้วมือชัดเจนเลยเห็นไหมครับเนี่ย บ่งบอกถึงงานโบราณ original นะครับ งานบ้านๆนี่นะครับ แล้วก็ต่อก้านชนวนใต้ฐานอ่าก็รอยตะไบนะมีรอยตะไบนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับ เป็นพระเก็บนะครับ พระเก่าเก็บ อ่ะมาดูอีกครับ อ่าองค์นี้พิเศษครับในเรื่องของการใส่แร่เหล็กน้ำพีนะใส่แร่เหล็กน้ำพีอันนี้ก็เป็นพิมพ์ แข้งตรงนะแข้งตรงไปก่อนนะครับ จอบเล็ก ด้านข้าง นะครับศิลปะเขาก็ยังเหมือนเดิม ก็มีรอยบากแล้วก็งับใส่เข้าไปสี่สิบห้าองศา มีเนื้อปิ้นเยิ้มนะครับ เกิดจากการติดก้านชนวน เอ่อโทษทีฮะเกิดจากการติดหูเหรียญเนี่ยทำปากปิงนะครับ เห็นไหมว่าเนื้อ ล้นแม่พิมพ์นะมันก็จะเลยมานี่เหมือนกัน เลยมาที่หูเหรียญเหมือนกันนะครับ เนี่ยเขาก็จะเลยไปหูเหรียญเพราะว่ามันเป็นแนวแนวระนาบอ่าระนาบเดียวกันนะครับ เกิดความเป็นธรรมชาติ นะครับลักษณะเทเอา นะครับ แล้วก็ติดก้านชนวนเหมือนกัน เห็นไหมว่าศิลปะเนี่ยก็คือเหมือนเดิม จะมีแร่หรือไม่มีแร่นะครับ พิมพ์ก็ยังคล้ายกัน หูเหรียญนะครับ เชิงช่างก็ยังเหมือนกันนะครับ อ่านี่เนื้อเงินก็ดูแล้วนะครับ อ่านี่ก็ดูแล้วแข้งเก่งอ่ะใครแม่ครับเหรียญผมนี่ เหรียญนี้ต้องบอกว่า หนึ่งในสามโลกเลยครับ ซึ่งยังไม่เคยมี ยังไม่เคยเห็นของใครนะครับ ที่ สภาพต้องบอกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เลยนะนะครับนี่แค่ผิวจมูกเปิดนี่เรา ก็เลยต้องซีลไว้หน่อย นะครับ คราบ เขม่าขี้เบ้านะครับ ที่เกิดจากการไหม้น้ำมูลงัวนะครับ หรือคราบคาร์บอนอะไรก็แล้วแต่นะครับ การเกิดออกไซด์นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์แข้งตรงนะ นะครับ สวยงามหูผ่าหวายนะครับ รอยอ้ารอยยืด การเข้าปากปิงนะครับนี่การเข้าปากปิง เห็นนะศิลปะเขานะครับ นี่ดินเบ้าแน่นอนนี่ครับ เนื้อเกินมีการปาดข้างนะครับอ่าอันนี้มีมีการปาดข้าง